สวัสดีครับ <coughs> Sawadee TV 정승회 선교사입니다. 오늘은 <clears throat> 일월 칠일, 일월 칠일 이천이십사 년 วันนี้เป็นวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสี่เผยพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำมาจากปฐมกาลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบสองการตั้งถิ่นฐานที่โคเซนของครอบครัวอิสราเอลคือยาโคบนั้นครับเอ่อเป็นปีใหม่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเป็นอาทิตย์สุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสามวันนี้เป็นอาทิตย์แรกของเอ่อปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน <coughs> เอ่อผมก็เทศนาสอนพระคำของพระเจ้าปฐมกาลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบสองเมื่อกี้นี้เราพูดไปแล้วการตั้งถิ่นฐานที่โคเซนของยาโคบเมื่อโยเซฟถูกขายที่ประเทศอียิปต์เราบอกแล้วก็โยเซฟก็พูดแล้วว่าคือเป็นอยู่ในแผนงานของพระเจ้าเพราะเอ่อการดันอาหารของโลกนี้จะมาเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เตรียมคนไว้ที่โยเซฟไปที่อียิปต์และพระเจ้าช่วยเขาให้เป็นนายกของประเทศอียิปต์และพระเจ้าช่วยเบื้องหลังของโยเซฟแล้วโยเซฟเหมือนเหมือนพระเจ้าเลยเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้โดยฝีมือของพระเจ้า ปกติแล้วผู้รับใช้พระเจ้า รู้สึกเป็นอย่างนั้น เพราะพระเจ้าช่วย ถ้าพระเจ้า เรียก บางคนมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว ก็พระเจ้าไม่ช่วย ไม่รอด แต่เมื่อพระเจ้า เรียกเขามาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแท้ๆก็พระเจ้าต้องช่วยเต็มที่ ถ้าเขายังสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกมา แต่ไม่สัตย์ซื่อพระเจ้า มันช่วยไม่ได้เลย นะช่วยไม่ได้เลย แต่โยเซฟ ก็คิดถึงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น พระเจ้าอยู่กับเขาอิมมานูเอลจริงๆทำให้เขาทำอะไรก็ตามคิดอะไรก็ตามเหมือนพระเจ้าช่วยแล้วมันระดับพระเจ้าแล้ว ทำให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าจริงๆทำให้มันกษัตริย์ฟาโรห์ ถือว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าแท้ๆทำให้ทั้งทั้งที่อายุสามสิบเท่านั้นแล้ว แต่ ตั้งให้เขาเป็นนายก ประเทศอียิปต์ เรารู้แล้ว พวกคุณพ่อก็ดี พี่น้องของ โยเซฟก็ดี ย้ายมาอยู่ที่ประเทศอียิปต์ เมื่อ เอ่อพวกของเขาย้ายมาอยู่ที่ประเทศอียิปต์ ก็รู้สึก กษัตริย์ฟาโรห์สนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการย้ายของครอบครัวยาโคบนั่นแหละเหมือนกับที่การเสด็จของมันกษัตริย์ที่ชื่อดัง อืมและมาถึงที่ประเทศอียิปต์ และมาถึงที่ประเทศอียิปต์แล้วพวกของเขาต้องไปเข้าเฝ้า อ่ากษัตริย์ฟาโรห์ นี่เป็นอย่างนั้น โยเซฟก็เลือกพี่ชายห้าคน เพื่อเข้าเฝ้า ฮะ กษัตริย์ฟาโรห์ และคุณพ่อด้วย และแนะนำให้ เมื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์ที่ไหนก็ตามต้องเตรียมตัว จะพูดอะไรเสนออะไร อย่างไรก็ตามต้องพูด โยเซฟนั้นรู้เรื่องประเทศอียิปต์ และรู้เรื่องสำหรับความเป็นอยู่ของ พี่น้องทั้งหลาย เรารู้ว่าพี่น้องทั้งหลายก็เป็นเก่งคือเป็นเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์ แต่โยเซฟเห็นว่าที่เป็น พื้นที่ที่ไปโคเซนนั่นแหละ เหมาะสมที่จะ เลี้ยงสัตว์อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นอยากให้ พี่ชายทั้งหลายก็ ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่โคเซน เพราะฉะนั้นแนะนำให้พี่ชายทั้งหลาย เมื่อเมื่อมีโอกาสเข้าเฝ้า พาฟาโรห์ ก็ต้องเสนออย่างนี้เพื่อเป็นทางการ คือเป็น ที่ว่าลาเมส ลาเมเสตลาเมเสต คือโคเซนนั้นไง อืม ทำให้เขาพวกของเขามาย้ายมาอยู่ที่ประเทศอียิปต์นั่นแหละเอ๊ะลาเมเสตโคเซนนั่นก็เอ๊ะตั้งอยู่ที่นั่นแล้ว และเวลาเดียวกัน กษัตริย์ฟาโรห์รู้ว่าพวกของเขานี่มันเก่งเรื่องที่เลี้ยงสัตว์โอเคไทยนั้นก็คนหนึ่งให้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเลี้ยงสัตว์ของพระราชวังเลย นี่เป็นอะไร ประการที่หนึ่งใหญ่ประการที่หนึ่งใหญ่ การเข้าเฝ้า กษัตริย์ฟาโรห์ของ พี่ชายห้าคน ข้อที่หนึ่งถึงหก เมื่อโยเซฟ เลือกห้าคนเท่านั้น ไม่ใช่พี่ชายหรือพี่น้องทั้งหมดไปเข้าเฝ้าฟาโรห์เรารู้แล้ว เข้าเฝ้า กษัตริย์นั่นแหละคือไม่ใช่เรื่องธรรมดา เรื่องพิเศษ เพราะฉะนั้นทั้งหมดไม่จำเป็นทั้งหมดไปเข้าเฝ้าเลย ทำให้ห้าคน ตัวเลขห้าอย่างนี้เนี่ย ตามธรรมเนียมของพวกอียิปต์นั่นแหละถือว่าเป็น ตัวเลขพิเศษ ตัวเลขพิเศษเลย ดูบทที่ บทที่สี่สิบสามข้อที่สามสิบสี่ อาจจะ ตามธรรมเนียมของประเทศอียิปต์แล้ว ก็ให้ โยเซฟก็เลือก ผู้ที่เข้าเฝ้าฟาโรห์ก็ห้าคนเท่านั้นบ้าง <coughs> และต้องแนะนำไปแล้วใช่ไหมเข้าเฝ้า กษัตริย์ฟาโรห์ ต้องแนะนำ แล้วเคยเคยเคยได้ยินผู้ที่เข้าเฝ้าในหลวงไทย คนไทยแท้ๆ พูดเก่ง มีประสบการณ์แต่รู้สึกเมื่อมีโอกาสเข้าเฝ้า กษัตริย์ในหลวงนี่เนี่ยต้องเตรียมตัวมาก พูดจาก็ดีใส่เสื้อก็ดีท่าทีก็ดีอะไรก็ตามทั้งหมดไม่ใช่ง่ายเลยนี่นี่เป็นอย่างนั้น ของของเขาเหมือนกันเป็นอย่างนั้นแน่ อืม ครั้งแรก หนึ่งจุดหนึ่ง ขอให้ อยู่อาศัย เมืองโคเซน อืม นี่สำคัญมาก มาที่นอนแล้ว มันเจ้าของคือเป็นกษัตริย์ต้องอนุญาต และถึงจะเขาเป็นนี่อยู่ที่นั่นได้เลย อืม เมื่อ พี่ชายทั้งหลายห้าคนนี้เข้าเฝ้านายหลวงนะมันมันกษัตริย์นะฟาโรห์แล้ว ที่ ที่โยเซฟแนะนำให้อย่างนี้นั่นแหละต้องบอกอย่างอย่างนี้แล้ว พวกเรา เป็นผู้เลี้ยงแกะ ผู้เลี้ยงสัตว์ นะอาชีพก็เลี้ยงสัตว์และขอให้พวกเราอยู่อาศัยอยู่ที่เมืองโคเซนเลยนี่เป็นอย่างนั้น กษัตริย์ฟาโรห์ฟังดูแล้ว ไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องเพราะฉะนั้นสั่งให้โยเซฟปะกะมันเป็นพิจารณาแล้วแล้วแต่คุณแล้วแต่โยเซฟเลยก็มันให้เขาทำอย่างนั้นเลย <laughs> ทำให้ พวกของเขานั้นแหละเหมือนได้รับการอนุญาตจากที่เป็นกษัตริย์ฟาโรห์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าช่วยแล้วไม่มีปัญหา ถ้าพระเจ้าอนุญาตพระเจ้าสนับสนุนเราดำเนินงานอะไรก็ตามนั่นแหละเห็นอัศจรรย์บ้าง ฮะเป็นอะไรมันลื่นบ้าง <laughs> ไม่ขัดข้องเลย น่าจะพวกเราการดำเนินชีวิต โดยที่พระเจ้าช่วยพวกเราพวกเราไม่น่าไม่น่าขัดข้องเลยนี่ไม่น่าขัดข้องอะไรเลยลื่นและขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเสมอหนึ่งจุดสอง <coughs> เวลาเดียวกันเมื่อพบพบแล้ว และก็มันที่เขากษัตริย์ฟาโรห์รู้ว่าพวกของเขานั้นแหละเป็นมืออาชีพสำหรับมันเลี้ยงสัตว์ ผู้ผู้เลี้ยงสัตว์เลยนี่เพราะฉะนั้น กษัตริย์คิดดูแล้วโอ้ทางนั้นแหละคนหนึ่งน่าจะรับผิดชอบนะรับผิดชอบมันมันเลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงสัตว์แผนกเลี้ยงสัตว์ของ พระราชวังเลย อืม เพราะฉะนั้น กษัตริย์ฟาโรห์ฟังดูอย่างนี้เราสนใจโอเคโอเคโอเคทางนั้นแหละนี่เป็นคนหนึ่งตั้งให้เป็นผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบที่เป็นเลี้ยงสัตว์ของ พระราชวังเลย เมื่อพวกของเขาเข้าเฝ้านายหลวง และก็มันเขา พื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยที่เหมาะสมที่อาชีพตามอาชีพของเขา เวลาเดียวกันคนหนึ่งนั่นแหละรู้สึกขึ้นตำแหน่ง นี่แน่เจ้าหน้าที่สูงที่สุดที่รับผิดชอบเลี้ยงสัตว์ ของเอ่อพระราชวังนี่ตำแหน่งสูงพอสมควรแล้ว ถ้านั้นเข้าไปประการที่สองใหญ่ประการที่สองใหญ่ ไม่ใช่พี่ชายห้าคนเท่านั้นแหละ คุณพ่ออิสราเอลคือเบนยาโคบก็เข้าเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์ ข้อที่เจ็ดถึงสิบ เมื่อ อิสราเอลคือยาโคบอายุหนึ่งร้อยสามสิบปี ก็มีโอกาสเข้าเฝ้า ฮะกษัตริย์ฟาโรห์ กษัตริย์ฟาโรห์ต้อนรับอิสราเอลอย่าง เหมาะสม อย่างนะต้อนรับอย่างดีเลย นะเพราะว่ามันคุณพ่อของมันโยเซฟที่เป็นลูกน้องของกษัตริย์ที่เป็นไว้ใจมากที่สุดเลยเออเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้อนรับอย่างดี อืม และมีโอกาส ตามธรรมเนียมของพวกอิสราเอล แล้วก็อิสราเอลยาโคบนั่นแหละ อวยพระพร นะเมื่อพบกษัตริย์ ฟาโรห์ก็อวยพระพร แก่ที่เป็นกษัตริย์เลยนี่ นะ กษัตริย์ข้อที่สิบเจ็ด เมื่อ พบแล้วก็อวยพระพรก็เมื่อออกจากที่ พระราชวังก็อวยพระพรอย่างนั้นเลย นี่เป็นตามธรรมเนียมของพวกอิสราเอล รู้ว่าคุณพ่อเป็นฐานะเหมือนฐานะเหมือนกับเป็นพระเจ้าเลยพระเจ้าอวยพระพรแก่ลูกๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่ออวยพระพรอะไรก็ตามนี้แน่เหมือนพระเจ้าอวยพระพรลักษณะเป็นอย่างนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยผู้รับใช้พระเจ้าผู้ศิษยาภิบาลคริสตจักรนี้เนี่ยรู้สึกมีมีความสามารถที่อวยพระพรแก่สมาชิก ทำให้ศาสนาจารย์ก็ขอพระพร เมื่อนมัสการนมัสการเป็นทางการแล้วก็ขอพระพรใช่ไหมครับ มันมันไม่เหมือนเราบอกแล้ว ขอพระพรไม่เหมือนกับอธิษฐานทั่วไปของเรา นะไม่ใช่อธิษฐานของเอ่อที่พระเยซูสอนอย่างนั้น เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นพวกเรารู้ว่ามินอธิษฐานเป็นสามอย่าง อธิษฐานทั่วไปของเรา และอธิษฐานของพระเยซูคริสต์สอนและขอขอพระพรขอพระพรนั้นมันเหมือนเราบางครั้งอธิษฐานแต่ว่าแท้จริงนั้นไม่ใช่เป็นอธิษฐานขอพระพรเหมือนกับพระเจ้าอวยพระพรให้แก่ผู้ที่ฟังพระคำของพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นไม่ใช่เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟัง พระคำของพระเจ้าแล้วมันมันพระพรขอพระพรอย่างนี้ไม่มีความหมายให้แก่เขาเลยนี่ นี่เป็นอย่างนั้น อืม ในประเทศไทยเหมือนกันเลยนี่พระสงฆ์ มันพบเข้าเฝ้าในหลวงมีพิธีแล้วอย่างไรขอพระพรนี่ ขอพระพรดูมัวหน้ากษัตริย์สูงสุดแต่ว่ารู้สึกบางครั้งเมื่อพระพระสงฆ์ก็รู้สึกทำหน้าที่อย่างนี้แล้ว เหมือนกษัตริย์เหมือนอยู่ใต้อำนาจของ พระสงฆ์ <coughs> นี่เป็นอย่างนั้น โอเคแต่ว่าเราไม่สนใจว่าสูงตามอะไรอย่างนั้น เพราะว่า หน้าที่ของพระสงฆ์หน้าที่ของกษัตริย์มันเอือนไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อที่ ยาโคบก็อิสราเอล ขอพระพรฮะอวยพระพรให้แก่กษัตริย์ฟาโรห์ พอเข้าใจได้พวกเรานั้น เพราะว่ามันมันมันสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างนี้แล้ว ประการที่สามใหญ่ประการที่สามใหญ่ โยเซฟ ก็รู้สึกได้รับอนุญาตจากที่กษัตริย์ฟาโรห์แล้ว ให้เป็นพิเศษเลย รับผิดชอบเป็นพิเศษแล้วเพราะฉะนั้นโยเซฟยังเต็มที่โอเค พี่ชายทั้งหลายคุณพ่ออยู่อาศัยที่ เมืองโคโคเซนเลย ราเมเซต ราเมเซต ภาษาเกาหลีรามเซส รามเซสโอเค นี่เป็นอย่างนั้นและเวลาเดียวกันไม่ใช่ให้พื้นที่เท่านั้นเนี่ย มันรับผิดชอบ กินอาหารอะไรก็ตามรับผิดชอบสิ่งที่จำเป็นอะไรรับเป็นสนับสนุนทั้งหมดเลย เหมือนกับมันมัน ผู้ที่รับราชการลักษณะเป็นอย่างนั้นแหละข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง เพราะว่า แท้จริงแล้วโยเซฟก็ทำได้แต่โยเซฟอยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์ฟาโรห์แต่ฟาโรห์อนุญาต ทำอย่างนี้แล้วโยเซฟก็รู้สึกมันมันตามคำสั่งของกษัตริย์ฟาโรห์ นะและก็จัดการให้เรียบร้อยเป็นอย่างนั้นแล้ว ทำให้เมื่อ กันดารอาหาร มันต้องหิวตายได้แต่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงอิ่มสบายในประเทศอียิปต์ ตามที่พระเจ้าอนุญาต เห็นไหมครับเมื่อยาโคบอิสราเอลนั้นเนี่ยจะย้ายไปที่อียิปต์นั้นเขาไม่แน่ใจเลยเพราะอะไรนี่ เพราะคานาอันนี้เป็นเป็นพระพรของพระเจ้า มรดกแก่เขาแต่ว่าออกจากคานาอันนั้นเนี่ยมันได้หรือเปล่าอย่างนั้นแต่พระเจ้าอนุญาตชั่วคราว ไปที่โน่นไม่ต้องหิวตายเลยไปที่โน่นแล้วรุ่งเรืองและกลับมาอีกเลยเพราะฉันไปเลยเอ๊ะเราก็รู้แล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม หมายความว่า พวกพวกอิสราเอลหรือเป็นพี่น้องของโยเซฟไปย้ายไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์นั้นตามที่พระเจ้าอนุญาต คำสั่งของพระเจ้าทำให้พวกของเขาไปแล้วถ้าไม่มีคำสั่งแล้วพวกของเขาออกจากคานาอันไม่ได้เลย แต่ พระเจ้าอนุญาต นะคือหมายความว่าย้ายไปประเทศอียิปต์นั้นไม่ใช่ถาวรเลยนี่ ชั่วคราวชั่วคราวนี่เป็นอย่างนั้น อืม เพื่อ อ่ะนิกนิกเลี้ยงเอ่อกันดารอาหารเลย นี่ทำให้พระเจ้ามีแผนงาน ก่อนที่มาอย่างนี้ก็ส่งโยเซฟไปที่โน่นนั่นมันตั้งถิ่นฐานตั้งถิ่นฐานอย่างเรียบร้อยชั้นสูงเลย นายกประเทศอียิปต์และ ก็ตามเขาไปแค่มันรักษาชีวิตไว้อยู่ที่ประเทศอียิปต์ เมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว กลับอยู่ที่แผ่นดินคานาอันต่อไปแน่นอน เห็นไหมครับชั่วคราวชั่วคราว เมื่อ เมื่อพวกอิสราเอลไปที่ย้ายไปประเทศอียิปต์ ก็รู้สึกไปที่โน่นตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่ประเทศอียิปต์เรียบร้อยแล้ว อยู่ไม่ได้ก็ยุ่งเลย แต่ว่าอยู่ได้สบายเหมือนกับพวกอีพวกอีชาวอียิปต์เลย นี่เพราะอะไรเพราะว่าพระคุณของพระเจ้า การช่วยเหลือของพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่กับพวกของเขาทำให้ทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่อยู่ที่ประเทศประเทศที่เป็นแผ่นดินคานาอันแต่เขาไปประเทศอียิปต์แล้วก็ไม่มีปัญหา นี่ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ ไม่ใช่ฝีมือของ โยเซฟหรือเป็นอิสราเอลเลยนี่เป็นงานของพระเจ้า ต่อ ครอบครัวอิสราเอล ทำให้พวกของเขาไปที่โน้นแล้วอย่างสบายสบายถ้าพระเจ้าอยู่กับเราก็สบายสบายอย่างนั้นเลยครับ โอเควันนี้ก็ เรารู้ว่า ครอบครัวของอิสราเอลก็ย้ายไปประเทศอียิปต์แล้ว ตั้ง ถิ่นฐานอย่างเรียบร้อย เรารู้ว่าพวกของเขายังสบายสบาย พวกเราเข้ามาเป็นเป็นปีใหม่แล้ว นะน่าจะปีใหม่นี้ พวกเรายัง ตั้งถิ่นฐานที่เราที่อยู่ก็พระเจ้าช่วยแล้วพวกเรายังสบายสบาย เวยพระพรสรรเสริญพระเจ้าต่อไปสำหรับปีใหม่นี้ ขอขอพระคุณ สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับ ขอพบอาทิตย์ที่ สิบสี่ อาทิตย์ที่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสี่ครับ ขอบคุณครับ Sawadee TV 정승의 선교사였습니다.